เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไม มีไหมอะ
สวัสดีค่ะทุกคน
หนูมีนะ
มีอันนี้อะ
แดงมาก อันนี้แดงมาก
เอาไหน
สวัสดีครับ
เอาไหน เรามาดู
ว้า
แปลกๆอ่ะรู้สึกแปลก
ไม่รู้เดี๋ยวให้ดู ที่เพิ่งได้เมื่อวาน
ๆโอ้โหเร็วมากคนสวย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ทำไมเร็วขนาดนั้น
เพราะรันมาพูดไปหมดแล้วเมื่อกี้ก็เลย
โอ้ยขอโทษ
อุ๊ย อุ๊ยเพิร์ด อุ๊ยพี่ลีนะ
แค่แขนชนเอง
สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือไลฟ์แรกของหลิงหลิงในแอป ไอ แอม โฟร์ตี้ ทางการปะ
ครับ
เสือพี่ออมไม่อยู่ซีจะได้ไม่ลิงออกมา อ๋อ อืม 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 ทำตัวประถูกเลย อืม
เห็นได้จริงด้วย
น้องๆดื้อไหมคะพี่ใหญ่ น้องๆดื้อไหมครับ
ไม่ดื้อ
ให้เดา บางคนละกัน
พูดมาเลยพี่
แปลก
บางคนแล้วกัน อย่าร้อนตัว
พูด
อย่าร้อนตัว
พูดพูดมาเลย
พูดมาเลย บางคน บางคน อย่างรันมาเรียกน้องไหม เพื่อน
พี่
เออ เขาเขาถามว่าแบบว่าน้องๆดื้อไหม
เพลิน เพลินห่างกับหนูหนึ่งเดือนมันนับ
ๆนับนะคะ
จริงเหรอ เรา เราได้เราได้เรียกว่าแบบพี่
น้องขวัญ
เอ้ย น้องขวัญปะ
โอ้โหเรียก
<laughs> เรียกอะไรนะ
และ
แปลก
สวัสดีครับ น้องเพิร์ดดื้อสุดในรุ่นไหมครับ ให้ทุกคนคิดเอาเองนะครับ
ไม่จริงค่ะ
stage เมื่อวานเป็นยังไง
ๆจริง
stage เมื่อวานแบบหนูตื่นเต้นมาก คือว่า
นี่ไงที่พี่บอกพี่อยากพูดอ่ะ
อ้าวไม่ไปเก็บไปพูดใน pop-up เหรอ พูดก่อนก็ได้ เพราะว่าแบบทุกคนหนูเพิ่งสอบเสร็จประมาณวันที่แปด แล้วแบบว่า <clears throat> วันที่เก้า
ได้แล้วนี่หว่า
วันที่แปดอะคือต้อง เอ้ย สอบเสร็จวันที่เจ็ด วันที่แปดจะต้องกลับมาเชียงใหม่ แต่ว่าแบบเกิดอุบัติเหตุบางอย่างที่กลับมาไม่ได้
อุ้ยอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
ก็คือแบบว่าเข้าโรงพยาบาลนิดหน่อย
มันมีแค่สอง
แล้วหนูก็เลยได้มาซ้อมอ่ะ จริงๆวันที่เก้าทุกคน แล้วหนูก็แสดงเลยวันที่สิบ มันก็เลยแบบว่า กังวลกว่าปกติ
พี่ค่ะ
ครับ
นั่งด้วยได้ไหมคะ
หืม เก้าอี้ก็มีอยู่แค่นี้
โอนฝันนะ
อยากไปร้องแต่พูดมีแล้วครับ มาจริงหรือเปล่าครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ ลิงลิง roommate ใคร roommate roommate ทั้งรุ่น
ลูก ยกเว้นเพลิน
ยกเว้นเพลินที่ไม่อยู่ roommate ทั้งรุ่นอยู่กันทั้งห้อง ไม่เจอกันนานแล้วอย่าเพิ่งลืมพี่นะ รีบมาหากันนะ ซ้อมทันด้วยเก่งอ่ะ ใช่คือหนูตกใจตัวเอง สีหน้ากังวล ใช่คือหนูกังวลมาก คือกลัวผิดมาก กลัวแบบกลัว blocking ผิดอ่ะ
เพื่อนขวัญตีกันวันละกี่ชั่วโมง
เพิ่งตัดฮิเมคัทไม่ใช่ฮิเมคัทนะทุกคนคือว่าหนูอะไปร้านตัดผมมาแต่ว่าแบบเขาตัดหน้ามาหนูหนากว่าที่หนูคิดไว้
เพื่อน เพื่อนขวัญตีกันวันละกี่ชั่วโมง
ไม่นิดหน่อย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง อุ้ยเขาบอกหลิงเพิร์นอ้าย
อันนี้ไม่ได้
อ้าย
เมื่อกี้
อืม
เป็นคู่แม่ลูกได้อยู่ค่ะทุกคน อายุแม่ลูกได้อยู่ค่ะ
มันว่าแก่ๆอ่ะหลิง มันว่าแก่
ได้ยินนะคะ
ยอ
ไม่เป็นไรพี่ชิว
อีกแล้วอ่ะ
อาหารที่ชอบมีเมนูอะไรบ้างชอบ ชอบ มันไม่ใช่อาหารมันเป็นขนมชอบแบบถังหูลู่มาก
จริง confirm
อืมคือตามหาถังหูลู่ทุกครั้งที่มีโอกาสแต่ว่าไม่ค่อยได้กิน
ไป เออ
หลิงเพลินไม่ได้หลิงขวัญด้วย
บล็อก
ขวัญกดบล็อก ขอกำลังใจในการสอบกลางภาคหน่อยครับสู้ๆครับทุกคนผ่านไปได้เพราะหนูผ่านเพิ่งผ่านมันมาเหมือนกัน <laughs> หมายถึงว่าก็ผ่านไปผ่านไปอะ
ผ่านไป
<laughs> ผ่านไปได้เฉยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบผลออกมาเป็นยังไง
เขาถามว่าหายเขินแชมพูอย่าง พี่แชมป์
<laughs> ไม่เคยไม่เคยเขิน
<laughs> พูดไป
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยเขิน
<laughs> สรุปจบยังเนี่ยเอ๊ะสรุปเราพูดเรื่องอะไรก่อนหน้านี้นะ
อืม
อืมฟอหลิงอุ้ยของพี่ฟอก็เขิน อยากเห็นสติ๊กสติ๊กของเมมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อยากเห็นของเรายังไม่มีนี่เนาะ
ของอะไรไม่มี ก็รอของเราเข้าก่อน
ของ ของใครก็ได้ครับเพราะยังไม่เคยเห็นสักอันเลย
<laughs> เลย
ปัดแชร์บอลเก่งมากทุกคนนั่นคือการเล่นแชร์บอลแบบครั้งแรกในชีวิตหนูที่แบบว่าเล่นจริงจังแล้วก็เล่นแบบว่าเป็นคนปัดคือเห็นรันมาปัดมาก่อนแล้วรู้สึกว่าแบบสู้รันมาไม่ค่อยได้เลยไม่ค่อยอยากไปปัดเลย <laughs> เห็นรูปนั้นปะ
ๆเห็น
<laughs> ที่รันมามันจับบอลแบบจับหมับเลยอะ
พี่ที่แบบว่าเล่นแบบโอ้โห
เล่นแบบ
คือคนดูเล่นแบบ พี่เล่นแบบจริงจังมากอะแบบ
เล่นแบบ
โอลิมปิกอะโอลิมปิกอะ
เราก็ เต็มที่ให้เกียรติคู่แข่ง
คือไม่คิดว่ารันมาจะกระโดดจับบอลท่านั้นประเด็นนะ <laughs> ไม่เคยเห็นคนปัดคนไหนอะกระโดดจับบอลท่านั้น
จริง
ได้เห็นแล้วค่ะ
อย่างตึง
เห็นยัง
เห็นละที่กระโดดเข้าไปสองขา <laughs> มันตลกอ่ะ
จริงจัง หลิงต้องย้ายไปเชียงใหม่หรือไปกับหนูต้องต้องกลับไปสอบ
พี่หลิงย้ายมาเชียงใหม่ค่ะพี่หลิงเรียนกับหนูพี่หลิงอายุเท่าหนู
ครับ เออใช่อืมเรียนโรงเรียนเดียวกับขวัญเลย
แปลกๆไม่เคยจะตื่นมาด้วยกันนะตอนเช้ามีหนูตื่นคนเดียว
เมื่อก่อนฉันก็ตื่นมากับเธออยู่แต่ตอนนี้มันฉันหมดภาระการตื่นตอนเช้าละ
ก็ไม่ใช่แล้วไงตอนเนี้ย น้อยอ่ะตื่นคนเดียวไม่ฟินเลย
เงินแสนมาพลังบังเกิดใช่สีส้มทุกคนสุดยอดมากแต่ว่าแบบว่าหนูอะแอบกระซิบแอบแอบกระซิบใครนะ พี่มีนเหรอพี่ลีนะอ๋อกระซิบพี่ลีนะว่าแบบว่าทำไมเหมือนสีส้มชนะแต่เกมแบบว่า <laughs> เกมไม่จริงจังอะ <laughs> เกมแบบถ้าเล่นแบบแชร์บอลปุ๊บอะเราจะได้แบบที่สุดท้ายถ้าเล่นแบบแมวกระดึบอยู่ที่หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ไปชนะเกมแบบ เกมตลกอะ
เออ
เกิดจังหวัดอะไรเกิดจังหวัดชลบุรีครับทุกคนชลบุรี
ใครตื่นสายสุด
ใครตื่นสายสุด
จริงๆก็ผัดผัดผัดกันตื่น
เออแบบผัดผัดกันผัดกันผัดผัดกัน
แต่ว่าแบบ จะมีคนที่แบบนอนได้ทั้งวันนะคนหนึ่ง
เฮ้ยมันมี
แต่สายตาคือแบบสายตามองแล้วบอกว่าใครอ่ะ
มันมีวันมีวันหนึ่งอันนี้เล่าที่แบบว่าจะถึงเวลานัดแล้วอีกสามนาทีแล้วตอนแรกนึกว่ารันมาตื่นแล้ว
อ๋อ เรียนร้องเพลงมาก
เรียกร้องเพลงแล้วก็
แม้อยากให้พูดต่อนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็แบบว่าเอ้ยรันมาตื่นหรือยังหันไปถามแพรว่ารันมาตื่นหรือยังอ่ะเพราะว่าอีกสามนาทีก็ลงไปแล้วแล้วแบบตื่นแล้วมั้งพี่เห็นรันมาแบบลุกไปเข้าห้องน้ำมาแล้วนะแล้วแบบว่าหันไปรันมา ไม่ใช่แล้ว <laughs> ยังไม่ตื่น สามนาที คนบ้านเดียวกับยูเกตเหรอคนบ้านเดียวกับพี่ลูกเกดครับใช่เพิ่งคุยกับพี่ลูกเกดมา ว่าแบบว่า แบบอำเภอเดียวกันหรือเปล่า ใครนอนดึกสุด
มีคนเดียว
ก็ ไม่รู้รันมาหรือแพรอะโอ้ยอยู่ไม่ค่อยเห็นว่าแบบใครนอนคนสุดท้าย
ไม่ หนูมีมีวันหนึ่งอ่ะหนูตื่นมาหนูตื่นมาหกโมงจะไปโรงเรียนหนูไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเจอพี่แพรหนูก็ถามพี่แพรทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังพี่แพรบอกอ๋อพี่ไม่ได้นอน
แพรไม่ได้นอนอุ้ยพี่ลูกเกดบอกนี่มันของดีชลบุรี พี่ลูกเกดกับหลิงหลิงครับของดีชลบุรีครับ <coughs> ตำรวจชลบุรีลง <coughs> ทุกคนเราเผากันแต่เรื่องที่นอน
ของแท้
ของได้ตอนนี้ยุงเริ่มกลับมาอีกละ ใช่ปะ
จริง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 
โชว์ skill ตบยุงสี่บอกแล้ว
ที่พูดไปอะ ก็ก็มี skill อยู่ตอนนี้ตบโดยการแบบใช้มือเดียวกำละ
เหมือนกันหนูก็ใช้มือเดียวกัน
โอ้ เอออัปเกรดว่ะ
ใช่ไหม
อัปเกรดจ้ะ
อัปเกรดละ skill
ไม่บางทีหนูเอาน้ำราดด้วย
ใช่เอามือกำแล้วเอาไปน้ำละ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ตบละไม่ค่อยได้ยินเสียงตบละ พี่เพชรมันเผา เคยไปบ้านพี่ฮุบชลบุรีไหมยังไม่เคยเลยอ่ะทุกคน อืม เหมือนเพิ่งเจอพี่ฮุบตอนไปงานกีฬาสีแป๊บหนึ่ง
พี่ผมน่ารักมาก
อืมสวยมากหน้าพี่ฮุบแบบสวยมาก สวยอะ
ทุก
ได้เวลากิจกรรมทำความสะอาดหอแล้วสินะทุกคนเราคุยกันเรื่องทำความสะอาดห้องกันยัง <laughs> อยู่เหมือนยังไม่มีแพลน
อยู่มาหนึ่งเดือนยังไม่
ไอ้นั่นอะ <laughs> เรายังไม่เราจะนัดนัดกันทำอะไรดูดิเยอะแยะเลย
จะนัดซื้อของเข้าหออ่ะยังไม่ได้ซื้อสักอย่าง
เออนัดซื้อของเข้าหอ
ไม่ได้ซื้อสักทยอยทยอยซื้อสิ่งที่ต้องซื้อยังไม่มีเลย
ทยอยซื้อเท่ากับ
ถังขยะยังไม่มีเลยอะใช้วิธีแบบ <laughs> ผูกถุงเอา
มานานจ้ะ
<laughs> คืออยู่มาแบบเหมือนเพิ่งมา
แต่ทุกคน
ใครเป็นแม่ของรุ่น ไม่มีอุ้ย
เอ้ยน่ารักอ่
พี่หลิงไง
ของอุ้ยอันนี้ของใครอะของพี่ลูกเกด
ะ ของพี่ลูกเก ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ องุ่นไม่น่ารักอยากเห็นของตัวเองเลยอะ
เราก็ยังไม่เห็นของตัวเองเหมือนกันนะ
วันนี้พี่หลิงจับผมอีกครั้งเออมันติดนิสัย กอดหวยดีกว่า <laughs> เจอตุ๊กแกไหมยังไม่เจอแต่ว่ามาแต่เสียงคนยังไม่รู้เลยว่าแบบ
น่ากลัวมาก
ยังไม่รู้เลยว่าตัวมันอยู่ไหนอะแต่แต่ไม่ต้องมานะไม่ต้องมา
จริง คือแบบไม่กล้าออกนอกห้องเลย
อืม แล้วก็มีคนเจอจิ้งจก
ใช่หนูเจอ
เธอป้าใช่ป่ะเจอจิ้งจก
หนูเจอจิ้งจกตอนเช้า
มีคนกลัวแมลงสาบเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้
ใครบ้างไม่กลัว
หนู
ก็เมื่อกี้ฉันก็อุตส่าห์ไปจับให้เธอมา
ก็แบบเออไม่เถียงกันนะ <laughs> น่ากลัว ก็กลัวคุณพี่แต่เธอกลัวแมวไง
คือแบบประเด็นคือมันตายแล้วด้วยนะแมลงสาบที่เห็นอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะหนูก็แบบหนูก็ต้องเดินไปจับออกมาให้คุณแม่ของหนู
อีคนลุก ก็มันน่ากลัวขนลุกอะ
อะไรคือต้องหัดจับจิ้งจกไว้
แล้วมัน มันจับมาจะมาให้ฉันด้วยเพลินอะ
อะไรคือต้องหัดจับจิ้งจกไว้
เฮ้ยหนูชอบเล่นกับจิ้งจกมากตอนเด็กๆอ่ะแบบชอบไปจับหางมันใช่ไหมแล้วให้มันดิ้นดิ้นอ่ะแล้วหางมันก็จะหลุดแล้วตัวมันก็จะวิ่งไปแต่มันไม่ดีอะทุกคนแบบมันทำลายสัตว์อ่ะอย่าไปทำเลย
อี โหดร้าย
ทำลายสัตว์
คือที่ฉันโฟกัสคือจับ จิ้งจก
หนูไม่กลัวหนูไม่กลัวจิ้งจกแมงสาบเลยไม่ค่อยกลัว
กลัวแมว
เออ
<laughs> กลัวแมว อืมให้น้องแชมป์เก็บให้น้องแชมป์ไม่กลัวเหรอ
จริงเหรอพี่แชมจับได้เหรอ
ใช่เหรอ
สงสัยต้อง
จริงว่า
ตายละคนรอบตัว
ต้องไปคุยด้วยแหละ
ขนลุกเลยอ่ะดูดิ <laughs> อุ้ย
เรียกพี่รันว่าอะไรอ๋อเรียก <laughs> เขาบอกว่าเรียกพี่ลีนาให้มาช่วยกรีดใส่แมลงสาบ
เหมือนคณิ้งจับตุ๊กแกให้ คณิ้งจับตุ๊กแกให้น้องแชมป์
ใครเนาะ
เขาบอกเขาบอกว่าคณิ้งเคยจับตุ๊กแก
จริงเหรอ
อืม
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยตุ๊กแก
สตรองมาก
เออเขารู้ได้ไงว่าเพื่อนกลัวแมว
แล้วก็เคยพูดตอนเป็นแคนดิเดตปะ
เออนะให้เลย
อ๋อ
แต่กลัวจริงกลัวแบบ ช็อกอะถ้าอยู่กับมันสองคนอะ
ถึงว่าพี่ลีนารักจับจิ้งจก
<laughs>
<laughs> พี่ลีนากลัวแมลง กลัวแมวแบบนี้ยังไม่ได้ไปหาบรรดาแคทไอดอลเธอได้ไปดูห้องแมวยัง
<laughs> ใช่
ไปมาแล้วแล้วให้ให้พี่รันเล่าเกินกันเลย
ทำไมอ่ะ
ไปมาแล้วแล้วก็ฉันก็แบบอุ๊ยอยากดูแมวเฮ้ยพี่รันยังไม่เคยไปเลยหนูก็พาไปพาไปเข้าไปเข้าไปปุ๊บเฮ้ยปะออกอยากออกอยากออกเฮ้ยกลัวกลัว
แมวมันจะมาไต่ขาหนูแบบอ้าวหนูจะบ้า
อยากออกอยากออก <clears throat> กลัวงูไหมครับกลัวงูที่สุดใน
งูน่ารักมาก
จริงจริงจริง
หนูเลี้ยงงูด้วย
ไม่ ไม่ กลัวงูที่สุด
เดี๋ยวหนูจะเอางูมาปล่อยที่นี่แหละงูของหนูเอง
จริงเหรอคือแบบพี่กลัวแบบกลัวขนาดกลัว
จริงเหรอ
กลัวมากกลัวแบบเคยเห็นพวกกระเป๋าลายลายแบบพวกงูนะคะก็ไม่ได้อ่ะ
สุดๆเลยปะ อืม
กระเป๋าอะไรงู
กระเป๋าลายที่มันเป็นทำเขาทำเป็นลายหนังงูอ่ะ
เออ
วันไหนเดี๋ยวแบบ
แบบหืม
มานอนที่นี่ยาวๆใช่ไหมจะเอางูหนูมาเลี้ยงด้วย
ไม่มีที่นอนให้เธอแล้วตอนนี้
อ๋อ <laughs> น่าจะได้นอนโซฟาข้างล่างอันเนี้ย
เอาของไปวางให้หมด
<laughs> เอาของไปวาง กลัวอะไรกลัวไปเลยค่ะพี่กลัวแต่ตำรวจลง <laughs> พี่ทำอะไรมาหรือเปล่าคะหลิงหลิงมีชื่อจีนกลางเป็นสามพยางค์ไหมมีครับเอ้ยจริงๆหนูเล่าเรื่องชื่อหนูคือจริงๆหนูไม่ได้ชื่อหลิงหลิงทุกคนหนูเพิ่งเพิ่งรู้ด้วย
โดน
ลิง
<laughs> แบบตัวเองก็เพิ่งรู้ว่าคือเหมือนแบบว่าจริงๆอะหนูชื่อ
ลิง
ชื่อหลินหลินอ้ายหลิง
นี่จริงเหรอ
อืมชื่อจริงชื่อจริงๆ
ชื่อสามพยางค์เหรอ
ใช่ชื่อหลินอ้ายหลิงแต่ว่าเหมือนแบบญาติหรือที่บ้านจะเรียกแบบหลิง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 อะไรเงี้ยก็เลยเออเข้าใจว่าตัวเองชื่อหลิงหลิงแล้วไปถามแม่ว่าแบบเหมือนแม่ถามว่าทำไมตอน บี เอ็น แบบพูดได้ไหมคะพี่ลีนะ <laughs> แคนดิเดต บี เอ็น เค พูดได้ไหมอ่ะตอนที่เป็นแคนดิเดต บี เอ็น เค อ่ะเหมือนแม่ถามว่าทำไมบอกเขาว่าชื่อหลิงหลิงเลยบอกอ้าวหนูไม่ได้ชื่อหลิงหลิงเหรอแล้วแม่บอกไม่เธอชื่อหลิงแบบหลิงหลินอ้ายหลิงอ่ะแบบเรียกหลิงอย่างเดียวอ่ะบอกอ่ะ
มันมันคือชื่อแบบชื่อภาชื่อจีนใช่ไหมที่แบบมีมี
ใช่ชื่อจีน
นามสกุลเนี่ย อยู่ในหลิง
ใช่นามสกุลหลินไง
อ๋
อ๋อ
อืมใช่ทุกคนนี่
อ
อุ้ยมีคำว่าอ้ายด้วยอะน่ารักอะ
คือ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร too much information อะ ที เอ็ม ไอ <laughs> ตัวตัวเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
มันนี่ตรงนี้นะ
เออเออเคยนั่งคุยเรื่อง ที เอ็ม ไอ กันแบบจริงจังมาก <laughs> เราสี่คนอ่ะในหออะ
<coughs> เราคุยเรื่องอะไรกันไปนะไม่รู้คุยกันทุกวันเลย
เฮ้ยแบบเรื่อง ที เอ็ม ไอ มั้งแบบให้เดาเดาว่าใครเป็น
เข้าใจมาตลอดว่าชื่อคนสวย
E ใครเป็น I
ก็จริง ความลับยี่สิบสองปีถูกเปิดเผยจริงเพิ่งรู้อ้า
เย้พี่แชมมา
ฮึบ ชื่อย่อ เฮ้ยน้องแชมป์
หลินอ้ายหลิงเหรอ
น้องใช่ชื่อลินไอหลิง
หลินอ้ายหลิง
เป็น ที เอ็ม ไอ นะคะนี่คือ ที เอ็ม ไอ แรก ที่หลิงก็เพิ่งรู้ หลังจากผ่านมา ยี่สิบสอง ปี
อืม
เนี่ยอุ้ยแบบหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบตัวจีนมันเขียนยังไงอะทุกคนแบบว่าเหมือน
นี่มีคำว่าอ้ายด้วยน่ารัก
ใช่ไอายไม่รู้ไอายดีหรือเปล่าน่าจะไอายนี้มั้งเหมือนเขาบอกว่ามันแบบตัวจีนมันแบบว่าเสียงซ้ำกันเยอะ
เพราะว่า ถ้าอ้ายนี้มันจะแปลว่ารักปะแบบ
แล้วอันนี้จะแปลว่าอะไรอะแบบว่า
ใช่
ชื่อพี่แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะมันก็คือแบบ
<laughs> ทุกคนคะชื่อหนูที่แบบเป็นชื่อจีนมันแปลว่าอะไร
อ้ายอ่ะ ปกติชื่อมันไม่ค่อยมีความหมายปะไม่รู้เหมือนกันี
ม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าแบบว่าถ้ามันเขียนแบบเสียงมันซ้ำแต่ว่ามันเขียนไม่เหมือนกันอะถ้าเขียนไม่เหมือนกันความหมายก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ทางการเริ่มไปแล้วไม่ไม่ไม่เขินเลยหลิงเฉยๆแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันอะ
ลิงหลิงลิงลิงหลิง
แปลว่าคนสวย
หนูมันมันบอก
อ๋อกระดิ่งที่รัก
อ๋อใช่เพราะว่าของพี่ชื่อแปลว่าไอ้นี่ปะเสียงกระดิ่งลิงลิง
อ๋อ
ใช่เหมือนเคยเหมือนย่าบอกว่าเป็นเสียงกระดิ่งอะไรสักอย่าง จำไม่ค่อยได้อ่ะ ไม่ค่อยรู้ชื่อตัวเองเท่าไหร่
บอกให้ ฝืนมากอะ
น้องแพรอยู่ไหนคือแพรกำลัง ทำอะไรอยู่น่ะ ทำอะไรอยู่อะ
เอาอีก
กินข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สาม อีกสามนาที
กินข้าวยัง
อีกสามนาทีนะ
ยังไม่รู้ทำอะไร
เอาแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอะ
เธอ
อืม
อีกสามนาทีนะ
อ๋อ
หลินแปลว่างดงามอุ้ยจริงเหรออุ้ยชื่อสวยนะเนี่ยลองถามเราซื้อจิว อุ้ยหนูเพิ่งคุยกับจิวตอนงานกีฬาสีมาทุกคน แบบคุยกับรุ่นห้าเยอะมากเหมือนไม่เจอกันประมาณสิบปีได้
อยากไลฟ์อีก
จะครบเวลาแล้วจริงด้วยต่อไปก็จะเป็นแพรแล้วนะคะ
อยากไลฟ์อีกสนุก
ลิงแปลว่าผู้หญิงที่เป็นลิง ป๊อก
บอก
เสี่ยหลิงเสี่ยวต้องไปถามจิวอ๋อเพราะว่าจิวเก่งภาษาจีนพี่จริงก็ภาษาจีนได้ใช่ไหม
พี่จินเรียนจีนเลย
พี่หลิงพูดจีนได้ปะ
ต้องเรียนภาษาอังกฤษกับพี่จริงสิคะ
พูดจีนได้ไหม
เคยเรียนจีนอยู่ประมาณหกปีแบบหกปีเต็มๆแต่ว่าแบบ ไม่ช่วยอะไรเลยอะไม่ได้อะไรมาเลยอะ
วอ วออ้ายหนี
เออได้คำว่าหวออ้ายดีทุกคนหวอชื่อ
大家好
大家
หวอเจี้ยว
我是
好
สิหวอชื่ออะไรอะ
ไม่ 大家好我叫
ไม่ใช้ได้ทั้ง
เจี้ยว
เอิญ
คู่ใช้ได้ทั้งคู่
หวอเจี้ยวหลิงหลิง
อืม
มาไลฟ์บ่อยๆนะคะจะเหงาจะตายแล้วได้ครับ
อยากไลฟ์
อืมอยากไลฟ์อีกอะ
เลิกเป็นตำรวจยัง
สนุกใช่ไหมไลฟ์อะว่าเนาะ
ชอบผมชอบเป็นตำรวจผมชอบจำ
<laughs> ชอบจัง
เกือบอ่านแล้วอันเนี้ยคุณพี่อย่าล่อซื้อ
พรุ่งนี้หนูไลฟ์บ้างไหม
อ่านอะไรอ่ะ
นี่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 
อ๋อ
คุณพี่ล่อซื้อให้อ่านเว้นมากเดี๋ยวหนูโดนห้องดำ
แย่ หนูเนี่ยมันจะโดนละทุกคน เอส โอ เอส
รอหลิงไลฟ์ห้าชั่วโมงนะครับ เฮ้ยเหมือนตอนแคน แคนดิเดตพูดว่าจะใส่แบบเอาชุดไทยยังไม่ได้ไปหาเลย <laughs> เรียนกับพี่จริงพี่จริงจะสอนแต่สิ่งดีๆได้เลยครับอย่างเช่นภาษาอังกฤษ พี่ลีนา
เอาอีกแล้ว
ตั้งนาน ดูเล็บหน่อย ข้างนี้ก็มันได้อยู่แต่อีกข้างนึงมันหลุดไปแล้วทุกคน หน้าเหมือนซึงกิเวเวลเวทอุ๊ย สวย
ค่ะ
ก่อนไปขอท่าประจำรุ่นอันนี้ปะ
ใช่ พี่ทำอันนี้ทำอันนี้ เอ้ยพี่หลิงทำได้ด้วย
ได้แต่เมื่อวานน่ะงมนานอยู่
งง
หาเล็บเจลใช่ทุกคนหนูอยากไปทำเล็บใหม่มาก ทำสีอะไรดี อุ้ยสี่สิบแล้วต่อไปจะแพ้แล้วแพ้จ้องแล้วแพ้จ้องแล้ว <laughs> ทุกคนหนูไปก่อนนะคะไว้มาใหม่บ๊ายบายเจอกันวันอังคารครับเย่ เย่ปิดไลฟ์จบยังไง
นี่นี่